ตามแล้วตามอีกโอ้คนนี้โอ้โห เหมือนเดิมอะเฮียตามทรงผมอะ
เฮ้ย เอาบัตรประจำตัวประชาชนแล้วที่
ถ้าคนนครปฐมยังไม่ช่วยกันแล้วใครจะช่วยพวกเราครับ มาช่วยกันหน่อยครับ มาช่วยกันหน่อยนะฮะ
พี่ป้าพี่ป้า
เราคนนครปฐมแล้วใช้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแบบที่นี่ไปไปขยายหน่อย
ไม่ให้เรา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 ไม่ให้ของเราของเราของเราต้องอยู่ที่นี่ต้องอยู่ที่นี่
ไปอื่นไปได้ก็มี
คือเรา ของเก่าเนี่ยมันเป็นคู่บ้านคู่เมืองมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วจริงๆแล้วมันเป็นเอกลักษณ์ของนครปฐม เราก็ไม่อยากให้ ย้ายไปอยู่ที่อื่นอยากให้ลูกหลานเราได้มา ดูที่นี่เลยจะได้รู้ว่าเป็นของนครปฐมไม่ใช่ของสุพรรณ
เริ่มต้นคนนั้นน่าตำหนิที่สุดกรมศิลป์เขาบอกกรมศิลป์น่าตำหนิที่สุดออกข่าวให้ด้วยว่าใครเป็นคนริเริ่มคิดเรื่องนี้น่าตำหนิที่สุดเพราะว่าสมบัติของใครก็ของมันบ้านใครก็บ้านมันจะมาเล่นฮุบแบบนี้ไม่ได้คุณจะมาร่วมพัฒนาก็ไม่ว่ากันถูกไหมแต่จะมาฮุบเอาไปเป็นของคุณเลยอายมากน่าอายมาก อัปยศต่อสูสำหรับผู้ที่
สำหรับกระแสการคัดค้าน การย้ายพิพิธภัณฑ์นะครับ ก็ เราทราบจาก ในสังคมออนไลน์เนี่ยรู้สึกว่า แรงมาก แล้วก็คนข้างนอกเนี่ย ก็ได้รับรู้เรื่องนี้ ส่วนใหญ่จะ ไม่ยอม
รอรับ แรงศรัทธา รอและ ความหวงแหน
ก็สร้างความโกรธแค้นให้กับคนนครปฐมด้วย จังหวัดนครปฐมเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับเพราะว่า มีสถานที่โบราณสถาน มีแหล่งประวัติศาสตร์สำคัญหลายแห่ง ผมเองเนี่ยผมเป็นคนนครปฐม ผมก็ได้ศึกษาแล้วก็เห็นว่าสิ่งเหล่านี้ควรจะต้อง
มาหมดนะครับคนจังหวัดนครปฐม กว้างใหญ่ไพศาล
เอ่อมาช่วยกันดูแล
ไม่ใช่เฉพาะคนในเมืองคนในเขตคนในเทศบาล
ผมก็ ทำงานในภาคประชาชน
สมบัติชิ้นนี้
ก็ได้เคลื่อนไหวหลายอย่าง
เราต้องรักษาไว้นะครับ
นะในกรณี
มันบ่งบอกถึง
ยกตัวอย่างที่ผมทำงานมาเนี่ย
อารยธรรม
นะครับ
ความเจริญรุ่งเรือง
ก็เรื่องการอนุรักษ์
เราเกิดมาเป็นคนนครปฐม
สะพานเจริญศรัทธาซึ่งเป็นสะพานที่
เราภาคภูมิใจ
พระบาทสมเด็จพระ
ในองค์พระปฐมเจดีย์
มงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยพระราชทานให้กับ
เราเชื่อกันสืบๆมาว่าเป็นเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุด
คนนครปฐมแล้วก็เป็นการเสริมสร้าง ความยิ่งใหญ่ขององค์พระปฐมเจดีย์
ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
เมื่อครั้งแต่โบราณมา
ไม่ต้องพูดถึงใหญ่ที่สุด
ร่วมลงชื่อ ท่านสสอนุชามาลงชื่ออดีตสสมาลงชื่อ หลายท่านเริ่มเริ่มเห็นความสำคัญแล้วก็มาแสดงสิทธิ์ของตัวเอง แล้วชุมชนในเขตเทศบาลเมื่อบ่ายสามก็ประมาณห้าร้อยกว่าคนก็มาลงชื่อนะครับ กระแสตอนนี้ไปทุกวงการในวงการศึกษาเนี่ยก็ชัดเจนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขตหนึ่ง มีหนังสือแจ้งไปถึงทุกโรงเรียน เรื่องการคัดค้านย้ายโบราณวัตถุนะครับ แล้วในส่วนขององค์กรท้องถิ่น เท่าที่ผมประสานขณะนี้ล่าสุดเลยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอบตเทศบาลทุกที่คัดค้าน นะครับคัดค้านแล้วก็ ในส่วนของเราเองกลุ่มปฐม รัฐปฐมนครจะยื่นหนังสือถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ในวันที่หกเวลาเก้าโมง หลังจากนั้นก็จะเคลื่อนงานในส่วนของการ ลงชื่อคัดค้านเนี่ยก็จะมีอยู่ทั่วทุกอำเภอ มีคนลงชื่ออยู่แล้ว
เราเห็นว่าหลักฐานโบราณสถานที่พิพิธภัณฑ์นี้ ก็เป็นที่ แสดงยืนยันรากเหง้าทางพระพุทธศาสนาที่มีต่อชาวสุวรรณภูมิ และคนนครปฐม เพราะฉะนั้น การที่เราจะรักษา โบราณสถานรักษาประวัติศาสตร์รากเหง้าของชาวนครปฐมเนี่ย สิ่งวัตถุสำคัญทั้งหมดนี้ควรที่จะ มีไว้เพื่อที่จะให้ลูกหลานชาวนครปฐม ได้มีโอกาสได้ศึกษาที่นี่ ก็คงไม่เห็นด้วยที่จะย้ายไปอยู่ที่อื่น เพราะว่าสิ่งทั้งหมดนั้นขุดพบจากนครปฐม ก็ควรที่จะอยู่กับชาวนครปฐม
หนึ่งสอง